เตรียมเปิดให้ประชาชนซื้อหวยเกษียณนะครับเริ่มต้นใบละ50 บาทได้ออมเงินและได้ลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์นะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหวยเกษียณแล้วนะครับซึ่งเร็วๆนี้จะไปดำเนินการในเรื่องของข้อกฎหมายและเปิดให้ประชาชนได้สิทธิ์ในการซื้อหวยเกษียณนะครับซึ่งประชาชนที่ได้สิทธิ์ในระยะเริ่มต้นก็คือคนที่เป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.นะครับรวมถึงผู้ที่เป็นทำประกันสังคมม.40 ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระผู้ที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้ทำประกันสังคมนะครับจะมีสิทธิ์ซื้อหวยเกษียณได้ทุกวันนะครับซื้อใบละ50 บาทจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่เดือนหนึ่งไม่เกินคนละ 3,000 บาทเงินที่ซื้อนี้ก็จะเป็นเงินเก็บเงินออมให้กับท่านนะครับและก็จะมีการออกรางวัลเงินล้านทุกสัปดาห์ท่านจะได้ลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์เงินออมก็ยังอยู่นะครับซึ่งทุกวันศุกร์จะออกรางวัลที่1เป็นรางวัล1ล้านบาทจำนวน5รางวัลนะครับก็คือ5ล้านบาทและรางวัลที่2 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลจะออกอย่างนี้ทุกวันศุกร์เพราะฉะนั้นท่านซื้อหวยเกษียณไปท่านได้เงินออมเป็นของท่านและได้ลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์ถ้าถูกรางวัลในแต่ละสัปดาห์ท่านก็จะได้รับเงินรางวัลไปเลยส่วนเงินออมที่ท่านซื้อไปก็จะเก็บออมเป็นเงินออมสำหรับท่านนะครับและก็จะได้รับดอกเบี้ยตามสัดส่วนที่มีการนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับและท่านจะเบิกได้เมื่ออายุ 60 ปีเงินต้นเงินออมเบิกได้ตอนอายุ 60 ปีและได้ลุ้นเงินล้านทุกวันศุกร์ถ้าถูกรางวัลก็ได้เงินรางวัลในศุกร์นั้นๆไปเลยนะครับนี่คือโครงการหวยเกษียณที่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะครับเดี๋ยวต้องให้ทางกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.ไปปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องและก็จะเปิดให้ประชาชนได้ซื้อหวยเกษียณกันนะครับซึ่งจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันของทางกอช.หรือแอปพลิเคชันอื่นที่ทางกอช.กำหนดก็เดี๋ยวจะประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับก็ตอนนี้รออย่างเดียวรอไปมีการปรับแก้กฎหมายก็เชื่อว่าไม่ช้าไม่นานจะมีการเริ่มเปิดขายหวยเกษียณนะครับได้ออมเงินได้ดอกผลและได้ลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์ครับ